โอ
อาหารเช้าลุงเด่นซั่วเป็ด
้ แต่แซ่บแท้
กินกับ
ดิว
ว้าว
จริง
ทดสอบฮัลโหล1 2 3 4 ไปก็แห่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับลุงเด่น
ค่ะ สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ
วันนี้ เชียงรายได้รับลมมรสุมมาจากทางเมียนมาทางประเทศจีนครับ จะ8 โมงแล้วหนาวมากไปดูข้างนอกนี่ถนนมืดตึ๊บตือเลย
เออ
จะออกไปข้างนอกหรือยัง
ยัง
นี่วันนี้ลุงเด่นจะ หิวข้าวไปละ ซั่วเป็ด นี่เนื้อเป็ดสด
อ๋อนี่เนื้อเป็ดเหรอ
เนื้อเป็ดดู
นึกว่าเนื้อ
ซั่วเป็ดเหมือนเราไปกินร้านที่เขาใส่ขาเยอะๆจำได้ไหมที่มันหอมหอมขาน่ะ
อืม ร้านแถวบายพาสอะไรนะ
เป็ด บางที่เขาลาบเป็ดเนี่ยเขาก็จะลาบแล้วเขาก็เอาไปรวนแล้วเนี่ยเขาเอาไปคั่วกับกระทะ แล้วก็ใส่ข่าเดี๋ยวไปเก็บผักหน้าบ้านโอ้โหผักเยอะเขาคั่วใหม่ๆเลยนะ เดี๋ยวต้องเอาไปปั่นมันจะทันมีเครื่องปั่น ออกแบบมาสำหรับปั่นข้าวคั่วปั่นพริกป่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง8 โมงกว่าหมอกลงจัดอันนี้ขนาดข้างล่างนะถ้าบนดอย ผาตั้งผาฮี อะไรอะไปทางดอยแม่สลอง
ค่ะ
นี่ไม่ต้องพูดถึงไปเอาไปดู
แม่ไอ้ภูชี้ฟ้าอะไรนี่สวยเลยล่ะวันนี้
ใช่ใช่ไปเอาไปดูหน่อยจะดูดิ
โอ
จะดูหมอกดิ
้ <laughs> อันนี้บ้านล่องหวาย8 โมง
8 โมง ดูทะเลหมอกดิ
อืมวันนี้
เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกินกันนอกนี้
ความกดอากาศมันในนี่เลยนะ
เขาบอกดูข่าวแล้วได้รับลมมรสุมจากประเทศเมียนมาจาก ประเทศจีนมาจากทางเชียงตุงนั่นแหละ
อ่า
นะมาจากทาง 12 ปันนานะมาถึง เข้ามาทางพม่าแล้วก็มาถึงไทยเนี่ยดู ทางไปสวนโรงเรียนนี่ไม่เห็นถนนเลยเห็นไหม
ยายทันก็ทำอะไรไม่รู้น่ะนะ
ไม่เห็นถนนเลยยายทันกำลัง
มืดตื้อๆเลยเนาะ
ว่ายายกำลังปลูกอะไรไม่รู้อยู่
เฮ็ดหยังแม่ ปลูกบักแตงโอ
ปลูกแตงโอ้ปลูกกันห้น้าบ้านเลยนะ ชนะได้กินบ่ล่ะ
ต้องไปซื้อไกลไม่ต้องไปเก็บไกล
เดี๋ยวยายทันปลูกผักหน้าบ้านเดี๋ยวพี่ไปเก็บสะระแหน่ไปเก็บต้นหอมผักชี เยอะไปดูไปตามไปดู ตามมา ดูพี่น้องมาดู โอ้โหนี่ขนาดบรรยากาศด้านล่างนะครับคือเชียงรุ้งนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะสูงมันอยู่ต่ำด้วยนะหมอกลงจัดดู ถนนครับ ดูพระอาทิตย์นู่นอ่ะจาก8:30มั้งตอนนี้ครับหนาวมาก นี่ยายก็มาปลูกผักปลูกอะไรอยู่ ข้างบ้านนี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บผักเก็บอะไรนี่นะครับไปกินกับซั่วเป็ดลุงเด่นนะต้นหอมยายนี่ปลูกนี่เห็นไหมผักกาดก็นี่เลยนะครับนี่ ผักกาดวาซาบิเอากันอย่างนี้เลย <laughs> กินกันอย่างนี้เลยปลอดสารออร์แกนิกนี่ดู หอมแบ่ง ใหญ่เอาปลูกเนี่ยเอา มันจะเราแบ่งเอานะครับมันก็จะกินได้ทั้งปีครับหอมพวกนี้นะ ผักอะไรมันเริ่มหนาวมันออกดีครับต้นหอมผักชี สะระแหน่ดูอย่างสวยๆเลย
หินไหมงามแท้
นี่ สะระแหน่ผักกระแยงต้นหอมเพียบ ผักชีก็มีนี่เอาไปกินกับลาบเป็ดอันนี้ขาดไม่ได้ครับตัวนี้จะอร่อย นี่ เป็นดงเลย ผักแพรวครับผักไผ่ นี่บวบที่ว่านก็อยู่ข้างบ้านเนี่ยบวบยายทันนี่คือ มันออกเองครับนกไปขี้อะไรมันออกเองเห็นไหมเห็นบวบใหญ่ไหมนี่ หวานมากแกงกันหลายรอบนะครับกินกันเป็น10 รอบแล้วเนี่ย เอาปุเอาปีเต็มอยู่เห็นไหมนี่ว่าจะไปแกงให้ย่าแกงใส่ปลาแห้งให้ย่า กระพงกระเพราอะไรก็มีอ่ะเดี๋ยว เก็บผักแป๊บนึง
เก็บผักอะไรดี
ก็เก็บสะระแหน่เก็บต้นหอมผักชี เก็บยอดอยู่ใต้ๆนั้นยาวๆนั่นเก็บยาวๆหน่อย ผักชีกำลังสวยเลยครับ อุ้ยทะเลหมอก อ่ะเดี๋ยวเก็บผักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันพี่น้องกินกับลาบปลาลาบเป็ดก้อยกุ้งนะครับขาดไม่ได้เลยนะ ผัก ไซ ออสเตรเลีย ทานได้ เปรี้ยว เรียกน้ำลายดีมากนี่นะครับ กินได้นะครับ นี่เก็บเลยกินกับลาบเป็ดพี่น้อง เดี๋ยวเก็บผักแป๊บหนึ่งครับ โอ้สวยๆเลยเห็นไหมเนี่ย กินได้จริงนะครับนี่ ซั่วนะครับไม่ได้ซอยชิ้นใหญ่นะเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ กินหมดไหมเนี่ยแต่ว่าหิวข้าวก็น่าจะหมดอยู่เดี๋ยวแบ่งให้บ้านยายทันด้วยนะครับนี่ อ่ะหั่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราหั่นข่าขาดไม่ได้คือข่านะครับนี่พริกป่นข้าวคั่ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ข่าแก่ๆแล้วก็เอามาหั่น เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ข่านี่มันจะหอมครับ แล้วตอนเราไปคั่วเนี่ยข่ามาโดนคั่วเลยมันจะหอมมาก เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมพริกเตรียมอะไรก็ปรุงกันได้เลยครับจะได้กินข้าวเช้าๆหน่อย กินกับข้าวเหนียวอุ่นๆ นี่ตั้งกระทะร้อนๆรวนเอาเป็ดไปรวน แป๊บหนึ่งใส่น้ำมันพืชไปนิดนึง
ต้องรวนให้สุกก่อน
รวนปกติลาบเป็ดเนี่ยเขาก็จะไปลวกกับน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเรานี่เป็ดจานมาเริ่มเทิมอย่างเงี้ยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เอามารวนเลย นาเล่ทำก็อร่อยไปกินร้านอาหารร้านมันก็อร่อย แต่ขาดไม่ได้คือข่านี่นะครับนี่ ข่าหั่นฝอยๆเนี่ย
แล้วขานี่รวนใส่ตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน เราให้ เนื้อเป็ดเรามันสุกก่อน หอมละ หนังเป็ดให้มันติดหนังหน่อยหนึ่งมันละวันมันหอมมาก จะไม่ได้
สอง
โอ้นี่ได้ที่ได้เห็นไหม น้ำนี่น้ำไม่ได้เติมน้ำนะครับน้ำจากเนื้อเป็ดมันจะออกมา ทำให้เป็นน้ำจิกพอดี ใส่ ข่าซอย ไม่ได้ทำง่ายนะมันก็ไม่ได้ทำยากนะใส่ข่าซอยลงไป รวน หอมเลยที่นี่
หอมกลิ่นข่าขึ้นมาเลย
พอปิดแก๊สละ
อ๋อแค่นี้ใช่ไหม
พอนี้ละแค่นี้พอแล้วมั้ง ไม่ได้ต้นตำรับ <laughs> เกลือ เอาผงนัวมาสองเลย
อ้าว <laughs>
ผงนัว น้ำปลา ก็คั่ว ตอนคั่วก็คั่วใส่ใบมะกรูด หอมหอม ใส่ใบมะกรูดเข้าไป พริกป่น
โอ้โหสวยเลย
ตาม มะนาว
น้ำลายไหล
มะนาวสองเลยเนาะ
จะเดินไปเอาเกลือให้ไหม
แป๊บนึง รวนเลยเดี๋ยวเข้าใส่ก็ได้ลองชิมดูก่อน นี่ โอ้โหตอนนี้เลยพี่น้องมาดูใกล้ๆตรงนี้
อืม
มันเอาไปผัดหน่อยมันจะหอมครับนี่เห็นไหมนี่จะใส่ผักไผ่ผักแพรวสาระนงสาระแหน่เข้าไป
หอม
น้ำลาย เอาแบบน้ำขลุกขลิกนะไม่ได้ใส่นี่เยอะเกิน
หอมข้าวคั่วบวกกับหอมเป็ดเนาะ หอมบักนาวอีก
ดู สีเหลืองทองเลยแหละ ขออนุญาตชิมเลยเด้อ
แชบไป
หนักเกลือได้
โอเคอย่าไปเอาเกลือมาให้
ดูฟังนิดนึง สีเหลืองทองเลยอะตามด้วยเกลือป่น ใส่เกลือป่นนี่แหละครับหอม สูตรนี้มันก็จะหอม ข่าครับแล้วก็คือพริกป่นข้าวคั่วนี่ต้องใหม่ๆนะ
เมื่อกี้มีน้ำขลุกขลิกอ่ะมันอันนี้แล้วนะข้าวคั่วมัน
อย่างนี้พอดีแล้วก็ โรยด้วยนี่เลยผักไผ่ผักแพรว ต้นหอมผักชี
มีอยู่
ต้นหอมผักชีนี่ให้ดูแป๊บใกล้ๆก่อนนี่แล้วก็ ตักได้เลยอย่างนี้เห็นไหม รวนๆนิดหน่อย ก็ เสิร์ฟได้เลย กินกับผักกินกับ พี่น้องเอ้ยนี่มาแล้วครับ
โอ
อาหารเช้าโรงเรียน้ ซั่วเป็ด
ตาแซ่บแท้
กินกับ เสิร์ฟพร้อมกับนี่
ผัก
ผักไผ่ผักแพรวถั่วพลูกินเลยดีกว่าน้องฝ้ายเขาอาจจะไม่หิวข้าวเช้าเลยผมมาหิว ทำเองกินเอง
<laughs>
ง่ายๆอยากกินอะไรก็ทำกินอยู่ที่บ้านเลยนะครับช่วงนี้
โอเคเดี๋ยวเก็บของให้กัน
เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวมาเลยกินข้าวแซ่บๆ
อ่ะรีบกินรีบๆกิน
ข้าวเหนียวข้าวนอน
เดี๋ยวจะมีของขวัญให้
อุ้ยน่ากลัวจังเลย
รีบกินข้าว
มีของขวัญให้โรงเรียน
อ่า
น่ากลัว ไม่ได้เสียตังค์ใช่ไหม
ไม่ต้อง ไม่เสียตังค์
นี่ชิมดู ซั่วเป็ด
มีของขวัญให้ รีบ
หอม
ห้ามตกใจนะ
อะไรอีกอ่ะ
ไม่บอก
กระเทียม
<laughs> กระเทียม
ลดคอเลสเตอรอล โอ้พี่น้องเราไปทำดูเหมือนง่ายๆอร่อยมาก กัดเข้าไปนี่หอมคา ถั่วพู
ถั่วพูหญ้านะมันกันนี่
เนี่ยต้นไทรเกาหลีเนี่ยกินได้
<laughs> เราไม่ต้องไปหามีดมาตัดแต่งเลยเนาะ <laughs> เก็บกิน
เด็ดกินเหมือนเด็ดใบชา ของเราใช้ข้าวเหนียวนี่เลยข้าวมือ นี่ครับ จำอย่างนี้เลยข้าวคั่วหอมมาก
อืม
หอมแดง เนาะ
ผัก
ผักปลอดสารผักบ้านยาย
ผักงามงาม
ออร์แกนิก
ผักหน้าหนาวผักอากาศเย็นนี่มันสวยอ่ะ
ดูข้าวปั้นนี่นะแป๊บเดียวหมด
อืม หิวหิวหิว เด็กน้อยผู้เฒ่าหิวข้าว
คนแก่ตื่นมาหิวข้าวแล้ว9 โมงแล้วเนาะ รสชาติคล้ายผักติ้ว เปรี้ยวๆมันๆ กินได้
แต่เคยเห็นใครไม่รู้เขาคอมเมนต์ในใต้คลิปนะว่า ต้นไทรเนี่ยมันจะมีผลด้วยนะ
มันจะมีลูกด้วยเหรอ
เขาบอกมันจะมีลูกด้วย
รีบกินก่อน
เขาบอกว่ายอดมันเนี่ยกินได้
ซื้อรีบกินก่อนซื้ออะไรให้เนาะของขวัญเนาะอะไรเนาะ
<laughs> เฮ้ เดี๋ยวจะพาไปดู
ฉ่ำๆเลยครับ
กินข้าวปั้นนิ้วหมดพอละไม่ต้องกินอีกย้อนสิบ่ได้เบิ่งเด้หมดเวลาบ่ให้แล้วเด้
กำลังหิวอยู่เลย
<laughs>
รีบกินหน่อยนะ จะได้เห็น
เออ
มีโอกาส ไปทำนะครับ เป็ดนี้คือไปซื้อ
ซั่วเป็ด
มันมีร้านตามซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเราไม่อยากเอาแบบเป็ดบ้านเพราะว่ามันก็ทำยากเนาะ นี่ผมก็ซื้อมา มันมีชุดเครื่องใน กิโลละไม่ถึง100ครับเนี่ย มีชุดเครื่องในชุดตับชุดเนื้อ ผมก็ซื้อมาทั้งเซตนั่นแหละแต่ผมเอามาทำแต่เฉพาะเนื้อ เนี่ยผมทำโตๆเงี้ยครับ
<laughs> ฟ้าวกินย้านบ่ได้เบิ่งของขวัญ
อร่อยมันคือ
แล้วสิแค้นตาย <laughs> โอ้ยให้อยู่ดอกนะ
อะไรเนาะ
<laughs> กินข้าวอยากได้ของ
ไม่รีบหรอกพ่อไม่มั่นใจ งั้นแล้วยายข้าว ยายก็ไปทำสวนอยู่
มีลุงเด่นนั่นแหละกินข้าวเช้ากับเพื่อนน่ะบ้านคนอื่นหมดบ้านนี่เขากินกัน10 โมง <laughs> 9 โมง10 โมง
พี่ก็ทำตามสาธารณสุขเขาบอกนะ กินข้าวให้ตรงเวลา แต่ว่าผมจะเป็นคนกินข้าวเช้าเยอะตอนเที่ยงก็บางทีก็ไม่ได้กินนะ
ลุงเด่นสิบ่ค่อยกินข้าวเที่ยง กินอีกทีนึงก็มืดพู้นน่ะ
ปีนึงนี่ก็ประหยัดเยอะนะไม่ได้กินข้าวเที่ยงอ่ะ
มันเป็นหนักตอนกลางคืนเด้อดิ
แต่มันจะไปหมดเยอะกว่าตอนเย็น หลายอย่าง
แซ่บแท้
อร่อยจริงอ่ะคำสุดนี้คือ เป็ดมันหอม พอเราไปรวนเป็ดมันหอมแล้วก็ คือยังไงเดียว มันหอมเดียว
เออ แล้วเที่ยก็เห็นกินคำน้อยกว่านี้อยู่เด้นี่คำใหญ่ๆ
หิวข้าว กระเทียมอีก หอมแดงอีก ทำให้เจริญอาหารแล้วก็มีความเปรี้ยวหอมผักไผ่หอม
มีผักเยอะๆนี่กินข้าวมันจั่งแซ่บ
ตอนเช้ากินแค่นี้ก็พอแล้วนะ
โอ้คำข้าวลุงเด่นพู้นน่ะคำบักใหญ่หนึ่งนะ
หิว
หนึ่งสองสาม <laughs>
แซ่บดีครับ
ตาไปเร็วโพดเนาะหันนี้เนาะ
ผักไผ่ มันเข้ากันกับเป็ด ผักนั้น มันจะหอม กระเทียม โอ้ ดูข้าวเลย อยากเห็นอะอะไรเนาะ
ก็กินให้หมดก่อน
ซื้อรถใหม่ให้หรือเปล่า
เออก็ไม่แน่นะกลุ่มเสียเออกล่องสุ่มเขาอาจจะมาส่งหรือเปล่าเราอาจจะได้หรือเปล่า
หรือ คือบ้า
<laughs> เมื่อคืนนั่งดูไลฟ์สดเขาแจกรถกันอ่ะกล่องสุ่มอ่ะ ฟอร์จูเนอร์มาขับจอดหน้าบ้านทำไงอ่ะ
มันเว็บการพนันนั่นน่ะ
ไม่ใช่มันเป็นการ เขาเรียกว่าเหมือนกับเราซื้อลอตเตอรี่นี่แหละ
อยากได้ก็เก็บเงินเอา
<laughs>
ได้แน่นอน ชัวร์ อันนี้ให้โอนเงิน50,000แล้วก็ได้ทอง1 บาท แล้วก็มีโอกาสลุ้นรถอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็โดน
เดี๋ยวก็
โอ้ยดูดู
โดนแจ็คพอตแตกละ
ทำอย่างนี้อร่อยจริงนะ หอมแดง อากาศหนาวๆเนี่ย จังอะไร อากาศหนาวๆเนี่ยกินกระเทียมหอมแดงจมูกไม่โล่ง ห่างไกลหวัด
กินสมุนไพรเยอะๆช่วงนี้
ยังไม่อิ่มนะแต่อยากเห็นของอ่ะ
ฝันว่ารอเด็กน้อยกินข้าวเนาะ ตัว
หิว
<laughs> บ่มีว่าได้ซื้อมาให้ดอกไผสิเอาเงินใดมาซื้อ
เชื่ออยู่
<laughs> เชื่ออยู่อ่ะ
ไม่เห็นค่อยซื้ออะไรให้เลย
<laughs> ไม่ซื้ออะไรอ่ะซื้อให้ตลอดแหละ
มันฉ่ำมากสุดเนี้ย
อ่ะหมดแล้วหมดแล้วมันวะ
แล้ว
อ่ะรีบๆเดี๋ยวจะไปล้างไม้ล้างมือจะพาไปดูของ
ดูอะไร ไม่อิ่มเลย
อ่ะ
จริงหรือเปล่าไม่รู้
เชื่อไม่เชื่อนี่เชื่อป่ะนี่
ไม่รู้หรอ
เชื่อ
อะไรก็บอกมาเอามาให้ตรงนี้เลยสิ
ไม่ ให้ไปดูเอง
อยู่ไหน
คิดว่าอยู่ตรงไหนอะ ที่ฉันจะซ่อนเธอ
บอกไม่ถูกหรอก
<laughs> อยู่ในรถมันจมลงมาได้มันของชิ้นใหญ่
รถคันไหน
รถฟอร์จูเนอร์
อะไรเนาะ
ของมันชิ้นใหญ่ เราแบกลงไม่ไหวอะ
โอ้โห นี่อร่อย
สิพาลุงเด่นไปหามซอปุ๋ยกันนะ
เราดูหน่อยดิไปหิวข้าวแล้วเดี๋ยวจะมากินข้าวต่อ
ได้แล้วต้องขยันขึ้นเยอะๆนะ ได้แล้วต้องขยันขึ้นเยอะๆนะ
จะขยันกว่านี้ก็ไม่มีใครขยันกว่าพี่แล้ว
<laughs> ล้างมือ ไป
ไหนมีอะไรไปดูหน่อย
ไป
ฟอร์จูเนอร์
ไปเดินไปเดินไป พริกลาบ
พริกลาบ
<laughs> ดีบ่
คนตาย
ไปได้ด้วย
ไม่มีไหน
นี่ท้ายรถหรือเปล่า
เอา
<laughs>
เสียอารมณ์เลย เนื้อมีแต่ดีวัวกับพริกลาบ
ดิว
โอ้โห อันนี้พี่ไปดูหรือเปล่าเนี่ย
อะไรเอ้า
อันนี้
หนูให้หลังนู้นนั่นนั่นนั่น
ผมไม่เอาหรอกอันนี้พี่ไปดูหรือเปล่า โอ้ย JBL
อ่า
ไหนว่าหายเป็นหวัดวะ JBL Party on the go ว้าว ของจริงหรือเปล่าวะ เปิดดูได้ไหม
ไม่ว่าจีจังได
ยกไปดูยกไปดูเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ที่เราที่ไปดูเซ็นทรัลใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยเอาไว้เปิดปีใหม่อันนี้มันมีไมค์ด้วยนะ
อืม
มันมี
ฉันจะให้เธอประกาศ
Party Box กับอะไรเนี่ย
ฉันจะให้เธอประกาศใส่
อันนี้ Party Box on the go มันมีโอ้ยอันนี้
ขอบคุณครับหรือยังขอบคุณ
เดี๋ยวดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า เอาแบบนี้
อ่ะ
อย่างนี้ไม่ต้องกินข้าวก็ได้นะ
ไอ้กินข้าวก่อนสิว่าไง ไม่เห็นเด็กเหรอเวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องบอกให้กินข้าวก่อน
ของขวัญปีใหม่นะเนี่ย อันนี้ไปดูสองครั้งนะ
<laughs> ใช่
ที่เคยไปแต่มันไม่ลดราคามันลดราคาให้เธอเหรอหรือว่ายังไง
มันลดนิดเดียว นิดเดียว
Party Box on the go โอ้โหของ JBL ครับ
รู้ไหมเท่าไหร่เนี่ย
พี่ไปถามมาท่านเท่าไหร่ 14,900เลย
หมื่นสี่
อันนี้ซื้อเท่าไหร่
หมื่นนิดนิด
JBL มันมีแถมไมค์ให้สองตัวด้วยนะ ใช่ไหมมันบอกว่ามันจะมีแถมไมค์ให้สองตัว โอ้
อ่ะลองเพลงมาดิต้องลองให้จบเด้
แล้วสองสามสี่ เดี๋ยว เปิดยังไงวะเนี่ย
<laughs> เอาเปิดเป็นบ่ โอ้นั่นไงมาละ
แล้วมีฐานใส่ไมค์ก่อน มีสายชาร์จมีอะไรให้นะ
ไม่ต้องรีบใจเย็น
มีสายสะพายให้ด้วยนะ สามารถ ตรงนี้มัน Party on the go มันสามารถเดินทางได้มันสามารถ แหม ไม่เธอกล้าซื้อให้พี่จริงเหรอเนี่ย เอาไปใส่ในรถตู้นี่ โอ้อิ่มข้าวเลย
ๆน้ำย่อยย่อยเขาแล้วเนาะ อืม
เดี๋ยวลองเชื่อมต่อดูนะ เปิดยังไหนมีไฟขึ้นหรือยัง
มีละมันไหลละลิดลัดลิดลัดละ แคมโป้แคมโป้ ไม่ใช่แคมโป้แอน อืม
นานไปหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว
เออ
มันชื่ออะไรเนี่ยค้นหา
อ่ะ อ่ะช่วยป้าป่าทำหน่อยลูกป่ะ
JBL ลำโพง JBL อันนี้เอาไปไลฟ์สดขายพริกลาบดีกว่ามั้งเนี่ย
<laughs> ก็ดีนะจะได้เสียงดังชัดแจ๋วชัดเจน
อันนี้มันมีแบตเตอรี่ในตัวแล้วก็ <coughs> มันของ JBL แท้เนาะ แท้หรือเปล่าเนี่ยแอน
ก็แท้สิไม่แท้ได้ไงอ่ะ
แท้หรือแม่สาย
ของจริง
ทดสอบฮัลโหล1 2 3 4พริกลาบลุงเด่นนะครับพริกลาบตัวนี้ก็3ถุงร้อยไปเลยพี่ขายกันไม่แพงพี่นะ3ถุง100
อะไร
บาทครับดีวัวครัวลุงเด่นขวดละ130 บาทนะครับเป็นแพ็คก็มีนะครับ240 บาทพี่ ไม่ใช่นะ
ได้ได้ได้ อยากคิดว่าเขาโกหกเหรอ
อันนี้มีเดี๋ยวมันต้องเปิดเพลงอะไรดี ซาวพินไม่มีลิขสิทธิ์
อืมเดี๋ยวปั๊บ อืม
เอาแบบไม่มีลิขสิทธิ์
อืม
โอ้ ว้าว
<laughs>
โล2 3 4อ่ะ โล1 2ใช้ได้ใช้ได้ดีว่ะ โล1 2 3 4เข้าท่าเข้าท่า อยากได้
อยากได้ อ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ไปก็แห่ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า ขอบคุณครับ อะไร จะเป็นไรเกิน โอ้กินข้าวอร่อยเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้
อ่ะ
JBL เว้ย
บัดนี้เพิ่นก็สิเฮอแต่ลำโพงนะบัดนี้เอา
มีลูกเล่นอะไรบ้างเนี่ย
มีลูกเล่นเยอะนะ
เบสบูท นี่ปรับไฟ อ๋อไฟนี่ปรับได้หลายสีด้วย ไฟปรับได้หลายสีด้วย โล1 2 3 4เสียงหล่อด้วย โล1 2เขาจะด่าหรือเปล่าแถวเนี้ย โล1 2 3 4โลโล
อ่ะกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวให้หมดก่อน
อิ่มละ
กินข้าวกินน้ำกินปลาให้หมดก่อนเร็ว
เดี๋ยวเราเปิดดูช่องลุงเด่นกันนะ เปิดดู YouTube เปิด YouTube ช่องลุงเด่นก่อน แล้วนี่ก็เรียบร้อยแล้วเรียนติดใจได้มากครับเมื่อกี้แอบชิมนี่ลาบกับข้าวสวยครับมีไข่ดาวนะ
อ๋อมันวางอย่างนี้ได้ด้วยไง
อ๋อ
เอาเลยพี่น้องเอ้ยมาเลยจัดเลยครับนี่พี่แจงมาเลยตามด้วย
ที่เขาให้วาง
เวลาเราเปิดคาราโอเกะมันก็ใช้ได้
หน่อไม้ดองครับ ความเปรี้ยวแล้วก็เวลาเรากินเนี่ยตักใส่ข้าวสวยเนี่ย ตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย แหมไม่อยากเอาใส่ในรถตู้สบายเลยนะเนี่ยเอาใส่ในรถตู้เวลาเราเดินทางก็ใช้ได้โอเคเลยนะ
โอเคนะ
ก็ โอเคแล้วดีใจมากไปละเข้าบ้านดีกว่าขอบคุณครับไปแล้วครับ
ขอบคุณหรือยังขอบคุณหรือ สวัสดีค่ะ
ข้าวไม่กินแล้วนะอิ่มแล้วนะ <laughs> ไปแล้วนะ
เอาจากเพลงตัวยายวะ มือแรงมือแรงมือแรง
มีให้ยายมันมีที่เสียบให้มีที่เสียบไมค์ข้างหลังนี้ด้วยเนี่ย
มือแรงยายมือแรง
JBL Party on the go
อืม
คือไปไหนก็ได้
โอเคไป
go ไม่รู้กันน้ำได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าสวยอยู่นะ
จะน่าจะกันได้อยู่แหละ อืมหน้าบาทก็ลำโพงอีกเลยตอนนี้
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวจะไปลองแล้วครับไปลองที่สวนดีกว่า
บ๊ายบาย